Northernland&house Chiangmai สวัสดีค่ะ เป็นประจำเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมบ้านเดี่ยว Pool villa 3 ชั้น 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ โซน 7 ยอดค่ะ เพียง 1 นาทีจากห้างเมย่า มีขนาดที่ดิน 53.4 ตารางวา ประตูรั้วเหล็กแบบรีโมท โรงจอดรถสามารถจอดรถได้ 2 คัน บ้านหลังนี้มาพร้อมกับสระว่ายน้ำขนาด 3x6 เมตร ซึ่งติดกับบริเวณห้องรับแขก รอบๆสระว่ายน้ำปลูกไม้ประดับทำให้ดูมิดชิด ด้านข้างโรงจอดรถแบ่งเป็นพื้นที่สีเขียว โดยปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ไว้ให้ร่มเงาอีกด้วยค่ะ ประตูทางเข้าเป็นแบบ digital door lock เมื่อเข้ามาเราก็จะพบกับโซนห้องครัว โดยห้องครัวได้ตกแต่ง built-in โทนสีขาวน้ำตาลรับกับตัวบ้าน มองมุมไหนก็สวยงามมากๆเลยค่ะ พร้อมติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคุณแม่บ้านไว้ให้อย่างครบครัน ถัดมาเป็นส่วนของโซนรับประทานอาหาร ติดตั้งโต๊ะรับประทานอาหารไม้สำหรับ 6 ที่นั่งไว้ให้ด้วยค่ะ ระบบแอร์เป็นแบบฝังเพดาน 4 ทิศทาง มุมนี้จะเป็นส่วนของห้องรับแขกนะคะ มีชุดโซฟานุ่มๆ พร้อมทีวีและชั้นวางไว้ให้ ผนังทั้งสองข้างเป็นแบบกระจก พร้อมผ้าม่านอย่างดี ด้านซ้ายจะเห็นวิวด้านหลังบ้าน ที่ปลูกไม้ยืนต้น พร้อมกับสนามหญ้าที่สร้างความร่มรื่นสบายตาให้กับผู้พักอาศัยมากๆเลยค่ะ ด้านขวามือนั้นสามารถเปิดไปรับชมวิวบริเวณสระว่ายน้ำ โดยบริเวณสระว่ายน้ำจะตกแต่งไว้อย่างร่มรื่นลงตัวเลยทีเดียวค่ะ ชั้นล่างมีห้องน้ำ1ห้องสำหรับรับแขกและผู้พักอาศัยค่ะ ติดกับห้องน้ำยังสามารถเปิดไปยังบริเวณซักล้างด้านนอกได้อีกด้วยนะคะ ด้านนี้จะติดตั้งแท้งน้ำขนาดใหญ่ ส่วนรั้วด้านหลังบ้านจะทำเป็นรั้วสูง ทำให้มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ เรามาดูส่วนของชั้น2กันบ้างนะคะ บันไดทางขึ้นเป็นไม้แท้ทั้งหมดเลยค่ะ ชั้น2นั้นก็จะมี2ห้องด้วยกัน ทั้ง2ห้องนอนจะตกแต่งในลักษณะคล้ายกันค่ะ พื้นไม้สีน้ำตาลเข้ม รับกับเฟอร์นิเจอร์ built-in สีน้ำตาลอ่อน ติดตั้งเตียงและชุดเครื่องนอนขนาด6ฟุตไว้ให้ครบเลยค่ะ ทั้ง2ห้องบริเวณชั้น2สามารถมองเห็นวิวดอยสุเทพได้อย่างชัดเจน มีห้องน้ำในตัวทั้ง2ห้องนอนนะคะ โดยมีตู้อาบน้ำแบบกระจก พร้อม rain shower และเครื่องทำน้ำอุ่นให้อย่างครบครันเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วค่ะ ห้องนอนที่2ของชั้น2นั้นมีลักษณะการตกแต่งคล้ายๆกับห้องนอนแรก เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชั้น3กันนะคะ ชั้น3นั้นจะเป็นส่วนของห้องนอนใหญ่ค่ะ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น built-in ทั้งหมดเลยนะคะ พื้นไม้สีน้ำตาลรับกับผนังสีเทาที่ตกแต่งไว้อย่างสบายตาลงตัวมากๆเลยค่ะ มุมนี้จะเห็นวิวดอยสุเทพได้อย่างชัดเจน แถมยังมีระเบียงเปิดออกไปด้านนอกเพื่อรับชมวิวได้อีกด้วยนะคะ ห้องนอนใหญ่มีห้องสำหรับตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ และมีห้องน้ำในตัวพร้อมสุขภัณฑ์เกรดพรีเมียม และตู้อาบน้ำให้ครบเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยบ้านหลังนี้ สวยงามขนาดนี้ วิวดีขนาดนี้ เราเสนอขายบ้านหลังนี้ในราคาเพียง 15.5 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับทีมงาน Northernland&house Chiangmai สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ